เปิดไพ่ tarot ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมในเรื่องของความรักการงานการเงินของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกอาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะให้กับชาวราศีพฤษภก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่ในอดีตของชาว ราศีพฤษภใบแรกคือ7ไม้ Temperance The Empress 8ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย The Fool นั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่7ไม้ไพ่ใบนี้นะคะคุณนะคะต้องใช้ความอดทนความพยายามนะคะความมุ่งมานะอุตสาหะในการทำงานของคุณค่อนข้างเยอะเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยในชีวิตของคุณเวลาคุณย้อนมองกลับไปในอดีตอะไรก็ตามนะคะในวันนี้คุณประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความพยายามในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะวันนี้คุณควรที่จะภูมิใจในตัวเองให้ได้มากที่สุดนะอีกอย่างหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์นะคือถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งคนหนึ่งและก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นมากๆทุกครั้งที่มีความรักชาวราศีพฤษภก็จะรักแล้วก็ทุ่มเทเพื่อคนที่ตัวเองรักแต่ค่อนข้างที่จะไม่มีความยืดหยุ่นสักเท่าใดนักนะคะบางทีคุณก็มั่นใจในตัวเองจนเกินไปด้วยนะคะบางทีความรักอ่ะมันใช้ความอดทนก็จริงอยู่นะบางทีก็เราอาจจะไปเจอกับคนที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ควรแล้วเราไปทุ่มเทให้กับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชาวราศีพฤษภอาจจะผิดหวังกับการที่ตัวเองไปทุ่มเทให้กับคนผิดคนก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะพยายามรักษาสถานภาพความรักหรือสถานภาพของครอบครัวเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะสมมุติว่าอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามรักษาสถานภาพของความเป็นภรรยาความเป็นแม่ของลูกความเป็นพ่อของลูกเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะใช้คำว่าอดทนเพื่อลูกหรืออดทนเพื่อครอบครัวอันเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาก็คือไพ่ Temperance ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีธนู มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คือในช่วงอดีตนะอาจารย์รู้สึกว่ามีการโยกย้ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะอาจจะเป็นย้ายที่ทำงานใหม่หรือบางคนอาจจะเป็นย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกการติดต่อสื่อสารการสื่อสารมวลชนสื่อมวลชนโลกออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันถ้าเป็นในเรื่องความรัก คุณก็พยายามที่จะ balance กำลังที่จะ ชั่งใจอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาว่าตัวเองนั้นจะ เลือกใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่มีโลกสองใบอาจารย์บอกเลยไพ่ใบนี้นะคะก็จะประมาณว่าเอ๊ะฉันก็ลังเลใจนะคนนึงฉันก็รักคนนึงฉันก็รู้สึกว่าเขาใช่อะไรเงี้ยพยายามที่จะ balance อยู่ว่าจริงๆแล้วเรารักใครมากกว่ากันเหมือนเป็นการเทน้ำจากอีกถ้วยนึงไปอีกถ้วยนึงอยู่พยายามชั่งใจพยายามที่จะพิสูจน์หลายๆอย่างอยู่พอสมควรนะคะคือก็ทำให้คุณสับสนกังวลใจได้มากพอสมควร ต่อมาก็คือไพ่ The Empress ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าเป็น ผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะเกี่ยวกับความสวยความงามทำเล็บทำผมทำสปาทำนู่นทำนี่นะคะอาจจะทำให้ตัวเองอยากรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าแล้วมีความสุขกับการที่เห็นตัวเองมีความสวยงามหรือรักความสวยงามอะไรประมาณนี้ชาวราศีพฤษภก็ชอบเป็นพิเศษเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ก็เป็นประมาณว่าส่องแสงส่องประกาวเปล่งปลั่งเหมือนประมาณว่าผู้หญิงที่รักสวยรักงามอะไรประมาณนี้นะคะแล้วนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักสามีของคุณนะคะรู้สึกว่าจะ ให้ความรักนะคะเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเหมือนราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรประมาณนั้นเลยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นแม่ที่ ดีมากๆในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะแล้วก็เขาเชิดชูบูชาคุณมากๆด้วยนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นแม่มีความเขาเรียกว่าถ้ามีการตั้งครรภ์ก็ตั้งครรภ์ง่ายเลยนะคะก็ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภไม่ค่อยที่จะมีปัญหาในเรื่องของการมีบุตรยากสักเท่าใดนักนะคะ 60% ก็มีบุตรได้ตาม ธรรมชาติเลยอะไรเงี้ย ต่อมานะคะถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภก็จะเป็นไพ่นารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนในรูปแบบของภรรยาในรูปแบบของแม่ในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากเพศชายจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือมากกว่าการที่คุณไปขอความช่วยเหลือจากเพศหญิงนะคะคุณจะได้รับความเอ็นดูแล้วก็รับความอุปถัมภ์มากกว่าด้วยนั่นเองนะคะต่อมาก็คือไพ่8ไม้นั่นเองใบนี้ ถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้ว อาจารย์ก็เห็นได้ว่ามีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีพฤษภบางคนมีการโยกย้ายที่ทำงานใหม่ด้วย หรือบางคนมีงานแบบเอามาให้ทำแบบกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะ บางทีเจ้านายก็เอางานของคนอื่นมาให้ทำซะอย่างนั้น เพราะว่าคนนั้นเขาไม่สามารถแก้ปัญหาโปรเจกต์นี้ได้ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหางานชิ้นนี้ได้อะไรเงี้ย ก็มาถึงมือชาวราศีพฤษภแล้วที่จะต้องทำอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่แบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ เพราะมันอาจจะไม่เป็นงานของคุณ หรือมัน เป็นงานที่นอกเหนือความรับผิดชอบของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นี่แหละก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภอยู่พอสมควร ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว บางทีคุณคิดว่าความรักมันดีอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพึบพับเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วเนาะนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Fool ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภใบนี้ โดยเฉพาะคนที่ยังอายุน้อยๆอยู่นะคะ ก็คือประมาณ 20 ลงมานะคะ ประมาณนี้ยังอายุน้อยอยู่ คุณต้องการค้นหาตัวเองนะคะ ค้นหาตัวตนตัวเองอยู่ ยังไม่รีบคอมมิตเมนต์ ยังไม่รีบลงเอยกับใคร ยังไม่อยากที่จะมีพันธสัญญากับใครทั้งนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ยังรักอิสระเสรี ยังรักการเดินทางอยู่ อันนี้คืออารมณ์ของคนที่เป็นคนที่แบบอายุยังน้อยๆอยู่สำหรับชาวราศีพฤษภ แล้วก็ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมา control ชีวิตด้วยนะคะ ยิ่ง control ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัด ยิ่งคบกันได้ยากนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ชีพจรลงเท้า เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย มันทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่ามันมีกำลังใจขึ้น มันมีแรงบันดาลใจที่จะกลับมาทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงเห็นว่าชาวราศีพฤษภบ่อยครั้งเลยนะคะ อาจจะลางานช่วงวันหยุดยาว ช่วงนักขัตฤกษ์หรืออะไรเงี้ย ชาวราศีพฤษภก็จะรีบแพ็คกระเป๋าไปแคมปิ้ง ไปออกเดินทางไปเดินป่าหรือท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ โอเค นี่คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภนะ ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ ราศีธนูนะคะ ต่อมาคือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะ ว่าจะมีอะไร เกิดขึ้นนะ กับคุณบ้างนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกคือ Wheel of Fortune 4ถ้วย Knight of Cups 2เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย1ถ้วยนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้นะคะไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นโดยความบังเอิญทุกๆอย่างถูกขีดเส้นถูกกำหนดไว้หมดแล้วแม้แต่คนที่คุณคบอยู่ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าเขาจะดีหรือร้ายไม่ว่าเขาจะเป็นคนยังไงก็ตามก็ถือว่า ได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วคุณสองคนจะต้องมาชดใช้กรรมร่วมกันนะคะถ้าตอนนี้คุณยังคบหาดูใจกับคนที่แบบ เหมือนเป็นคู่กรรมกันเลยอาจารย์อะไรประมาณนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าคุณมาชดใช้กรรมร่วมกันพอหมดกรรมแล้วมันก็จะแยกย้ายกันไปโดยปริยายก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเลิกลากันนั่นแหละนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่แบบคู่บุญกันคู่แบบเกื้อหนุนกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนพอเวลาได้มาเจอกันแล้วคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณจะได้ใช้บุญใช้กรรมที่คุณสะสมร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะทำให้ความรักนั้นอิ่มเอมขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภจะได้ยาดีได้หมอดีนะคะนะแล้วก็ ดีวันดีคืนเลยสำหรับไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้ด้วยนั่นเองนะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา ต่อมาก็คือไพ่สี่ถ้วยใบนี้โดยเฉพาะคนโสดอาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีสเปคในตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าฉันจะคบกับคนคนนี้ฉันจะ รักกับคนคนนี้นะหรือใครเข้ามาหาคุณเข้ามาจีบคุณก็ตามคุณก็พยายามที่จะดูพินิจพิจารณาคือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกอยู่พอสมควรนะคะไม่ใช่ว่าคบกับใครไปเลยเพื่อที่จะคั่นเวลาเพื่อที่จะ ดรามใจตัวเองอะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่นะคะคือคุณค่อนข้างเลือกจึงทำให้บางทีชาวราศีพฤษภยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ได้นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นก็ได้เช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคู่อาจารย์อยากจะบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วอันนี้ก็ถือว่าอันตรายเช่นเดียวกันนะคะควรหากิจกรรมไปเปิดหูเปิดตาทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาให้กันบ้างวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องทำอะไรหวือหวาดูหนังด้วยกันกินข้าวทำอาหารด้วยกันแค่นี้มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆแล้วนะคะเพราะว่าอาการแบบนี้ค่อนข้างที่จะเกิดอาการเบื่อหน่ายแล้วก็เกิดอาการแบบมันไม่ตื่นเต้นแล้วในชีวิตรักอะไรเงี้ยอย่าให้มีโมเมนต์แบบนี้ มันไม่ดีนะคะเพราะว่ากับคู่รักบางคู่นี่จบลงกันเพราะว่ามันอิ่มตัวอะไรประมาณนี้ก็หลายคู่เช่นเดียวกัน ต่อมาก็คือไพ่ Knight of Cups ใบนี้นะคะก็ประมาณว่า มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนในช่วงนี้แล้วเขาน่าจะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นคนที่โรแมนติกอะไรมากมายนะเขาเป็นคนที่ดูแล รักเอาใจใส่ชาวราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะรับไมตรีรับความรักจากเขามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะนะ คือผู้ชายคนนี้มีบุคลิกดีเลยแหละ นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มี passion หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะคุณอยากจะทำและคุณก็จะทำให้ได้คือมี passion เต็มเปี่ยมเลยนะ passion ในการทำงาน passion ในการทำงานนี้ให้มันประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพฤษภก็จะทำให้สำเร็จเลยอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาไพ่2เหรียญอันเนี้ยเกี่ยวกับในเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภโดยตรงเลยนะในช่วงปัจจุบันบางคนพยายามหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะคะจริงไม่จริงนะคะแล้วก็พยายามที่จะหมุนเงินเอาเงินนั้นมาใส่ตรงนี้แล้วก็เงินสิ้นเดือนนี้แล้วเอามาใส่คืนตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะคะแค่นี้มันก็เหนื่อยแล้วกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะก็2เหรียญก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะคะบางคนอาจจะมีการยื่นกู้นะคะภายในระบบนะอาจจะเป็นระบบสินเชื่อการเงินการธนาคารกู้ธนาคารกู้ออกมาทำธุรกิจกู้ออกมาซื้อรถกู้ออกมาสร้างบ้านกู้ออกมาซื้อบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องการเงินชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างที่จะอยากจะคิดว่าจะอยากไปกู้เงินอะไรสักอย่างหนึ่งถือว่าเป็นเงินในระบบก็ถือว่าดีนะดีกว่าเงินนอกระบบนะคะถ้าเป็นไพ่6เหรียญน่ะมันจะเป็นไพ่นอกระบบนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์นะใน2เหรียญก็พูดง่ายๆว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่วนกลับไปวนกลับมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกบางคนเลิกกันไปสักพักหนึ่งก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนนั้นจะต้องกลับมาคบกันมันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางคนนี่อาจจะมีลูกด้วยกันแล้วจะต้องกลับมาเจอกันจะต้องกลับมาคุยกันจะต้องกลับมาดูแลลูกดูแลรับผิดชอบลูกด้วยกันอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่2เหรียญนี้นะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่มีคู่นะคะคู่ของคุณจะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณจะเป็นยังไงก็ตามแต่ในช่วงปัจจุบันคุณรู้สึกว่าตั้งแต่คบกับเขาคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นเขามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของคุณหรือคุณเข้าไปเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่หนึ่งถ้วยแล้วเขานำความโชคดี มาให้กับคุณด้วยนำความโชคลาภบางคนนะถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้แฟนหรือคนรักนี่แหละเป็นคนไปซื้อหรือเป็นคนไปหยิบไปจับให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีนะคนรักของคุณดูแลเอาใจใส่ได้เป็นอย่างดีด้วยในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินนะคะ ต่อมาราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมหรือในอนาคตอันใกล้นี้นะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกก็คือไพ่สามไม้นั่นเองสี่ไม้ สี่เหรียญ King of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วย The Emperor นั่นเองนะคะโอเคมาดูไพ่สามไม้กันเลยในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภนะใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานคุณค่อนข้างที่จะรอการอนุมัติหรือรอการแบบอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนนะเสนอผลงานเสนอโปรเจกต์เสนอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปให้กับเจ้านายหรือหัวหน้าหน่วยของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการรออยู่พอสมควรอย่างต่ำก็น่าจะ3สัปดาห์หรืออย่างสูงสุดก็น่าจะ3เดือนอะไรประมาณนี้บางคนหรืออยากจะโยกย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือในส่วนของการจะต้องรออยู่ ในระดับหนึ่งนะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรก็ตามเป็น ธุรกิจของครอบครัวอะไรเงี้ยชาวราศีพฤษภนะคะมีโอกาสที่จะได้รับสืบทอดเป็นรุ่นต่อไปในการที่จะต้องบริหารจัดการนะคะธุรกิจของครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี้ก็คือถือว่าเป็นการรับช่วงต่อธุรกิจจากครอบครัวก็ได้นะความรักความสัมพันธ์ใบนี้นะคะคือพูดง่ายๆว่ามีการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะอยู่ไกลกันจากคนรักอยู่ต่างจังหวัดกันอยู่ต่างประเทศกัน 70% นะคะที่มีการคิดถึงนะคะหรือว่ารอวันที่เราจะได้มาเจอกันเมื่อไหร่คุณจะกลับมาเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์คนคิดถึงแฟนหรือคนรักที่อยู่ไกลกันเป็นความรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่ใบนี้ คุณจะให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยมากๆนะคะถ้าคุณมีเงินในระดับหนึ่งเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยชาวราศีพฤษภมีความฝันว่าอยากจะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งหรือพอที่จะมีเงินเก็บแต่ก็มีบ้านหลังเก่าอยู่ก็อาจจะรีโนเวทบ้านอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นให้มันดูดีขึ้นให้มันดูใหม่ขึ้นอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่สี่ไม้ใบนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจบางคนเนี่ยก็พยายามขยับขยายธุรกิจของตัวเองให้มันใหญ่ขึ้นให้มันดีขึ้นจากห้องแถวเล็กๆเป็นตึกแถว ที่มันดีขึ้นสูงขึ้นกว้างขึ้นหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจอยู่ชั้นล่างแล้วก็อยู่อาศัยชั้นบนเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่สี่เหรียญนั่นเองนะคะ คือในช่วงเดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคุณเป็นคนที่หวงของพอสมควรนะสิ่งไหนที่เป็นของคุณสิ่งไหนที่เป็นทรัพย์สินของคุณหรือแม้แต่ใครมาหยิบยืมเงินของคุณไปก็ตามนะคะคุณเป็นเจ้าหนี้ที่ค่อนข้างที่จะ ทวงเช้าทวงเย็นอยู่พอสมควรนะคะทวงจนกว่าคุณจะคืนฉันอะไรประมาณนี้เลยสิ่งของไหนที่ฉันให้คุณหยิบยืมสิ่งของไหนที่ฉันวางไว้ตรงนี้มันควรที่จะอยู่ตรงนี้คุณยืมไปแล้วคุณควรที่จะเอามาวางไว้ที่เดิมอะไรประมาณนี้อารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นด้วยนะคะแล้วในเรื่องของการเงินคุณพยายามที่จะประหยัดมัธยัสถ์มากๆไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเลยบางคนจึงใช้คำว่าคุณอาจจะตะหนี่ขี้เหนียวคุณอาจจะ งกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะอาจารย์ขอใช้คำว่าประหยัดชาวราศีพฤษภจะประหยัดมากๆรัดเข็มขัดได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะคะแล้วในความสัมพันธ์อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีพฤษภบางคนถ้าเป็นคนโสดนะมีโอกาสจะเจอกับคนที่แบบชอบกักความสัมพันธ์บางทีเขาอาจจะคบจะคุยคนอื่นมาด้วยหลายคนอย่างเงี้ยนะคะมีมากกว่า2ใบแน่นอนคนคนนี้นะคะแล้วก็มาคบมาคุยกับคุณด้วยแล้วพอวันหนึ่งคุณรู้ว่าเขาคบแล้วก็คุยกับคนอื่นไปพร้อมๆกับคุณด้วยอะไรเงี้ยคุณพยายามที่จะตีตัวออกห่างแต่เขาพยายามที่จะกักคุณเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปสักทีอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์คนที่เขารักมากที่สุดคุณรู้ไหมว่าใครตัวเขาเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ King of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะมีความรักนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอพบรักกับคนที่มีฐานะทางการเงินเป็นนักธุรกิจก็ได้เป็นระดับ CEO เป็นระดับผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการเองหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะรู้สึกว่าเขามีฐานะทางการเงินอยู่พอสมควรนะหรืออาจจะเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าพ่อ ที่ดินอะไรประมาณนี้หรือมีหุ้นเยอะมีที่ดินเยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้และรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยากที่จะ support คุณสปอร์ตใจดีพอสมควรเลยแหละสำหรับผู้ชายคนนี้นั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินแล้วก็การลงทุนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเรื่องความรักเรื่องอื่นๆเนี่ยรองลงมาเลยนะแต่ผู้ชายชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินการบริหารการเงินจะทำเงินตรงนี้ให้มันงอกเงยไปได้ยังไง5ปี10ปีอะไรก็ว่ากันไปหรือคุณอาจจะมีการไปลงทุนในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือไปซื้อหุ้นไว้ซื้อทองไว้เก็งกำไรซื้ออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ King of Pentacles นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้นะคะคือผู้หญิงชาวราศีพฤษภ 70% เลยนะมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรม นะคะแล้วเขาคนนี้มีอายุมากกว่าคุณด้วย และเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นคบหาดูใจกับผู้ชายชาติเดียวกันกับคุณแต่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามเช่นนะคะจะเป็นทหารบ้างแหละตำรวจข้าราชการนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะต่อมานะคือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะใบเนี้ย คุณนะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเหมือนเป็นช้างเท้าหน้าหรืออะไรประมาณนี้นะคะถ้าอารมณ์ว่าเรามีแฟนหรือสร้างครอบครัวมีภรรยาหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเต็มที่อยากจะได้ภรรยาที่เป็นเหมือนช้างเท้าหลังดูแลความเรียบร้อยลูกๆดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านให้กับคุณคุณไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเป็นเรื่องของแม่บ้านเป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของความเป็นหัวหน้าครอบครัวบางทีการหาเงินเข้าบ้านหรืออะไรเงี้ยผู้ชายชาวราศีพฤษภก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะบางทีนะคะคุณเป็นคนที่น่าเกรงขามมากๆจากรัศมีของคุณนั่งอยู่เฉยๆก็ดูน่าเกรงขามแล้วนะคะอารมณ์ความรู้สึกก็เป็นประมาณนั้นด้วยนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพฤษภนะในช่วงเดือนธันวาคมนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุดินแล้วก็ราศีเมษนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีพฤษภเลยก็แล้วกันนะคะ ไพ่สรุปใบแรก Justice Queen of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วย 6 เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะในการที่จะรักใครชอบใครก็ตามในช่วงนี้แล้วก็มีเป็นคนที่หนักแน่นในความรักพอสมควรนะคุณจึงเห็นว่าหลายๆ ครั้งที่ชาวราศีพฤษภนั้นผิดหวังจากความรักปุ๊บนะคะไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครแบบรวดเร็วเหมือนราศีอื่นนะค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรในการเยียวยาหัวใจตัวเองกว่าจะลืมเขาได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะกว่าจะรักใครได้สักคนหนึ่งนะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็ใช้เหตุผลในการใช้ชีวิตพอสมควรนะและคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะ balance นะคะระหว่างความรักกับในเรื่องของการทำงานให้มัน balance กันมากที่สุดโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่รักอยู่แล้วในช่วงนี้คุณก็พยายามที่จะ balance นะคะพยายามที่จะหาเวลาให้มันได้เท่าเทียมกันได้มากที่สุดนะคะอันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณนั้นเลย ต่อมาก็เป็นไพ่ Queen of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการลงทุนมากๆคิดในเรื่องของการลงทุนการเงินในเรื่องเงินเงินทองทองตลอดเวลาเลยในช่วงนี้นะคะจะไปซื้อที่ดินตรงนี้ไว้เก็งกำไรจะไปซื้ออสังหาตรงนี้ไว้นะเพื่อที่จะลงทุนให้คนเช่าหรือว่าจะไปซื้อทองไว้เก็งกำไรหรือว่าจะไปซื้อหุ้นไว้ซื้อเงินตราต่างประเทศไว้หรืออะไรประมาณนี้นะคะเป็นการคิดในเรื่องของเงินเงินตลอดเลยชาวราศีพฤษภผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะคะเรื่องอื่นเรื่องความรักนี่คิดรองลงมาแต่ถ้าใครจะมาคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคุณก็ไม่ได้ปิดใจแต่คุณพยายามที่จะมองโดยองค์ประกอบโดยรวมว่าเขานั้นฐานะทางการเงินเป็นยังไงมีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แค่เพียงความรักอย่างเดียวคุณมององค์ประกอบโดยรวมด้วยนะคะว่าเราสองคนนั้นจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีพฤษภใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าคุณนะคะจะชอบแล้วก็รักผู้หญิงที่แบบ สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะเธอบริหารจัดการการเงินของเธอได้เป็นอย่างดีมีการทำงานของเธอมีความรับผิดชอบของเธอมี passion ในการทำงานของเธอด้วยอะไรเงี้ยนะคะคือเป็นผู้หญิงสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่งคุณไม่ต้องไปคอย support ไม่ต้องไปจ่ายไม่ต้องไปเปย์เธอด้วยซ้ำไปอารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะคะแล้วบางทีผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วคุณก็ให้ภรรยาเป็นคนดูแลในเรื่องของการเงินเป็นคนถือกระเป๋าเงินนะคะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านค่าใช้จ่ายภายในบ้านนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็วางใจในการที่เธอจัดการทุกอย่างให้นะคะต่อมาก็คือไพ่6เหรียญใบนี้นะคะเป็นการที่แบบ บางทีนะคะพยายามที่จะให้ชาวราศีพฤษภบางทีคุณรู้สึกว่าเป็นคนให้ให้ให้อย่างเดียวฝ่ายนั้นก็เป็นคนรับรับรับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกแบบนี้ไหมความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณให้เขาอย่างเดียวแล้วเขาเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเขาไม่เคยให้อะไรคุณกลับมาเลยคุณควรพินิจพิจารณาได้แล้วนะอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าแบบขาดสมดุลจนเกินไป คนเราทั้งเป็นผู้ให้แล้วทั้งเป็นผู้รับมันถึงจะแฟร์กันนะคะและสำหรับไพ่ใบนี้มีหลายคนนะคะมาหยิบยืมเงินจากชาวราศีพฤษภนะคะเยอะแยะมากมายคุณก็สงสารให้เขาหยิบยืมเงินไปนะแต่ยังไม่ได้คืนจนถึงทุกวันนี้บางคนเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องเสียคนใกล้ตัวไปหลายคนก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นประมาณว่าไพ่6เหรียญ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ